สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรมาอัปเดตบัญชีพระศรีวลีใหญ่ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เพื่อความโปร่งใสและชัดเจน เพราะบัญชีนี้ใช้จัดสร้างพระศรีวลีใหญ่มา ตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วก็ตอนแรกที่ว่าจะทำน้ำเข้าวัดให้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ไหลแล้ว ก็เลยเปลี่ยนวัตถุประสงค์ไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ เงินยังอยู่ครบนะครับ ยังไม่มีการถอนออกมาแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ก็พระอาจารย์บอกว่าจะให้ทำที่พักสงฆ์นะครับ ตอนนี้เราก็รอเงินครบก่อนนะครับ ว่าจะซื้อเสามาก่อนนะครับ เก้าต้น จุดตรงที่ จะทำตรงนี้ก็คือที่พักญาติโยมนะครับ ขออภัยไม่ใช่ที่พักสงฆ์นะครับ เป็นที่พักญาติโยมนะฮะ จุดตรงนี้พระอาจารย์ก็ชี้บอกว่าให้ทำตรงนี้นะ ก็เป็นที่แยกระหว่างสงฆ์แล้วก็ญาติโยมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คืองานที่แล้วที่เพชรบอกว่าจะมีเจ้าภาพมาทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่หน้าพระศรีวลีใหญ่นะครับ แต่เราก็ร่วมร่วมบุญกันก็คือทำฐานท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็ได้ยอดบุญมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ ผมก็มีคนร่วมทำบุญมาทางกลุ่ม Facebook ของเพชรเองนะฮะ จะตั้งท้าวเวสสุวรรณตรงหน้าพระศรีวลีใหญ่ตรงนี้นะครับผม ก็เลยว่า ได้ทำบุญกัน ทั้งเจ้าภาพก็อยากให้สมาชิกทางกลุ่ม YouTube แล้วก็กลุ่ม Facebook มีส่วนร่วมในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณคู่นี้นะครับผม การสร้างฐานท้าวเวสหรือการสร้างฐานพระนะครับผม ให้คนกราบไหว้ การยกพระให้สูงขึ้นครับ ยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สูงขึ้น ก็คือได้บุญมหาศาลนะครับ เหมือนการยกฐานะ ให้เรารวยขึ้นครับ มีเงินมีทองมากขึ้นนะครับ นั่นเองประมาณนี้แหละครับผม ก็การเตรียมงานก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงจะอัปเดตนะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบกันแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็คือเตรียมฐานคุยกับช่างครับเรียบร้อย การถอนเงินจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น ผมก็จะทำคลิปแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมทำบุญมาได้ทราบกันทั่วหน้าแน่นอนนะครับ ยอดเดิมนะครับผมของอัปเดตคลิปก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ยอดทั้งหมดนะฮะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดสองแปด ก็คือ ยี่สิบแปด สตางค์นะครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่จะทำที่พักญาติโยมนะฮะ เงินก็คือไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือต่อไปส่วนต่อไปก็จะเป็นของฐานท้าวเวสสุวรรณหรือฐานพระนะครับผม ทางเพชรก็คือได้ประกาศแบ่งยอดช่อนะฮะ ช่อละ สองพัน แต่ตอนนี้ต่างประเทศมาจองหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเลย ก็คือโอนเข้าบัญชีพระศรีวลีใหญ่นี่แหละครับ วันไหนที่โอนมานะครับผมก็คือเพชรจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รู้นะครับว่าเงินตัวนี้นะครับเอามาทำฐานท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็คืองบประมาณที่คุยกับช่างนะครับ ก็ ห้าพัน บาทนะครับผม ส่วนเงินที่เหลือ ก็คือจะเอาไปทำที่พักญาติโยมนั่นเองนะครับ ได้ ได้ทั้งสองต่อเลยตอนนี้ครับ คือได้ทั้งฐานท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ได้ทั้ง ที่พักญาติโยมด้วยนะครับ ก็จะทำถึงตรงตรงไหนก็จะแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะครับ อัปเดตบัญชีนะครับ ก็คือยอดที่ผมอัปเดตไว้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ช่วงประมาณ ช่วงบ่ายนะครับผมก็มีคนร่วมทำบุญมานะครับ หลายท่าน ความจริงมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่เพชรไปอัพสมุดช้านะฮะ เห็นพี่หยาดแจ้งมาว่ามีคนร่วมทำบุญมานะครับผม ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดก็ หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็น่าจะพอสร้างฐานได้แล้วนะครับ แต่ก็จะมีสมาชิกของ Facebook โอนมาอีกนะครับ รวมก็ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นี่แหละครับผม ก็คือจะทำฐานทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเงินที่เหลือจะทำที่พักญาติโยมนะครับ แต่การถอนอะไรยังไงเพชรจะทำคลิปแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านให้ทราบแน่นอนครับ ก็มีหลายอย่างที่จะทำนะครับ ทั้งดินที่ทรุดข้างกุฏิก็จะทำนะครับผม ก็ถ่ายรูปไว้อยู่เนาะ ก็คือทำพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ แต่ยังไงเพชรก็จะมาอัปเดตบัญชีให้ทุกท่านได้ทราบกันแน่นอนครับ การฝากการถอนอะไรอย่างนี้ฮะ ความจริงเงินในบัญชีมีเยอะกว่านี้นะครับ มี เอฟ ซี ช่องของพี่หยาดนะครับ มาทำบุญ แต่เพชรไปอัพสมุดก่อนนะครับ เพชรก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้แจ้งยอดนะครับผม ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ น่าจะตอนคลิปที่พาพระอาจารย์ท่านมาถอนเงินนะครับผม ยังไงก็จะอัปเดตรายละเอียดให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมและรับฟังคลิปเพชรจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเพชรลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ร่วมทำบุญกันเข้ามาทั้งช่องเพชรและช่องพี่หยาดนะครับ สาธุ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ